ปาดคืองามแต่ว่า
มีไฟพร้อมเพิ่นว่า
ใส่ นี่ก็สิมีคือกันบ่
นี่บ่มีนี่มันบ่มีโอ้มีอยู่
บ่
คันมีตัวขาวๆแม่นแต่ว่าเราต้องดึงดึงตัวกันเหงื่อก่อน
นี่นี่ นี่มีกล่องอยู่นี่
อ่า
เปิด
อืมคือดีแต่น้อย เนาะ จ้ะ
เนาะเนี่ยปูขยะก็ดี
จ้ะแมนอยู่ มาซื้อของพี่น้องมากับทีมงาน ขายส่ง คนขายส่งพี่น้อง หลากหลายเนาะหลากหลายสินค้าเพิ่น
อัน พวกอันอ่าขึ้นมาขึ้นนอนน้อยแม่เป็นรู้เป็นหยัง
ป้าดดอกไม้ก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
เนาะงามเนาะ
จ้ะ
บ่ดอก
งามคักอีหลี
กับดอกไม้บ่กับก็มันเป็นดอกไม้ดอกกับเป็นลายเป็นกระดาษ
ครบทุกอย่าง โอ้ยงามคัก โอ้หลานนี่ผ่ายามเขามีงานเนาะตุนเนาะ นี่แม่เฮาเราบ่รู้จักมาซื้อพี่เนาะ โอ้ เป็นของชำร่วยเนาะ
ที่ลูกโป่ง
อืม
แล้วตรง กระดาษทิชชู่ก็เป็นตะไปซื้อ ใส่ไปใส่บางหันเออใส่ไปทางใด
กระดาษทิชชู่ คลังสินค้า พี่น้องเป็นคลังสินค้าเลย อันนี้หมวก ของเด็กหน่อยถุงมือ ถุงมือถุงเท้า ผ้ากันเปื้อน กระดาษ
เออแต่ทิชชู่
กระดาษเฮ็ดดอกไม้กระดาษย่น
ไม่ได้เหมือนมันก็เป็นพวก ลังลังอืม
อ๋อดอกไม้ไปติด บอร์ด
มันใหญ่โหดเลย
ต้องเอาอยู่ดอก
อืม
เอาเยอะไปติดหัวมันได้อยู่
อืม ปากกา อ่ากระดาษ เอ สี่ กระดาษ เอ สี่ จักบาทบ่พี่น้อง อืม ของ สวยๆงามๆ ปากกา
หนึ่งลังมีสามสิบหกแพ็คห้าร้อยหกสิบห้าบาท
กระดาษกระดาษทิชชู่บ่
จ้ายี่สิบบาทได้เลย
ฮะนั่นบอกยี่สิบบาท
จ้านี่ หนึ่งแพ็คมีสามชิ้นยี่สิบบาท
อ๋อ ถูกเนาะ
ผู้ขายส่ง
อืม เพิ่นหูจักหมองซื้อเนาะมึงเนี่ย อันนี้ดินสอพี่น้อง นี่ แต่ว่าอันใดอันอันเฮาเคยใส่
ที่ใส่ราคา คอยเอาบ่ทุกอย่าง
อ่าเบิ่ง
ข้างล่างก็
แต่ว่า
ยา
มี
เฮียนข้อยก็ยังหลายอยู่
ย้อมผมพี่น้อง
สินค้า แนะนำ แชมพู
อืมเอา
ปิด
อัน
มัน
ผมขาว
นี้เป็นเออ มันแชมพูแต่มันบ่แม่นยาย้อมตัว
แชมพูปิดผมขาว
นี่ละนี่ละนี่ละเอาย้อมนี่ละ
นี่ไง อันนี้แบบย้อมแม่นบ่นี่
แบบย้อมสะ
โอ้ยไม่ใช่แบบสระ
แบบสะดำดีคือกัน
อืมจักบาทนี่
มันเพิ่นบ่เห็นป้ายเพิ่น อืมบ่เห็นป้าย
ก็เบิ่งเอาอะไรตัว
เบิ่งหยังบ่มี
มีราคา
บ่มี
ต้องถามเพิ่นเนาะ
อันนี้สงสัยสิเป็นสามร้อย
อืมคือนี่ อืมคือนี่
กล่องนี่
อันนี้เป็นหยังยาย้อมหรือหยัง
ยาสระคือกัน
แต่ว่าอันสิหลาย
นี่ล่ะเราต้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะนี่
แห้งดีอย่าไปนั่นเลยเอายาสระเลยให้ดี
สามร้อยยี่ดี
ทางนี้เป็นถ้วย เป็นถ้วยชาม เป็นถ้วยเป็นซ้ำ งามงาม สวยงามมาก สวยสวย
ห่วย คือเฮ็ดดี
นี่เป็นยังไงตุนนี่คืองามแต่ตุนนี่
คือเฮ็ดดีแต่ตะเปาะข้างหลังสดใส
จักบาทตุน
ตัวไหนตัวไหน
จักบาทตุน
มันร้อย นี่เดราคา
ร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
อ๋ออันใดดีตุน
สิบสองคู่โอ้ยแต่สีสันนี่
เอาก็แล้วแต่ผู้มัก
สีสันดีเด้
เดี๋ยวสีสันเดี๋ยว
โอ้ยบ่เอาดอกสนะ
เออ
โอ้ยพี่น้องมันหลายหลาย
ร้อยห้า
เลือกจน
หลายหลายกันเรียกง่าย
เลือกหลายหลายก็เลือกยากเอาอันนี้ดอกมันจังหลายสีเนาะอันนี้มันบ่หลายสีเนาะจักคู่ก็
อืม สิบสองนะ
โลนึง
แม่นบ่ อืมเออสิบสอง
สวยเลยพี่น้อง
ร้อยห้าบาท
ได้ถุงเท้า
นี่เดี๋ยวก็เอาไปอีกวันนี้ใส่ทับทู่
เนาะ
อืม
แล้วไปเห็นเขาบริการเด็ก
บ่มัก
สิบบาทนะ
ยี่สิบเป็นย่าง
ได้ยังน้อย
ไม่ใส่กับปุก เออก็ได้แป้งท่านานเดียวแต่ฝากให้งานยี่สิบบาท
จะเป็นจะเอาค่ะ มา
เอา
ผู้นี้บอกเป็นผู้ขายคือได้จ่ายนี่
อ๋อ บ่ทันได้จ่ายของบ่ทันส่ง
ไปพี่น้องฮะทางพุ่นอีกกันนะพุ่นย่างไปทางพุ่นทางอัน เครื่องครัวพุ่น
หุ่นของใส่
อันนี้ก็จะเป็นพาน พานเงินพานทองพี่น้อง แล้วก็ขัน
บ่ใครมีเป็นโถได้ไงหนิ
บ่เห็นเนาะ
โถเป็นจาน
มีถาด บ่มีเบิดแล้วบ่ ย่างไปทางปุ่นกันนะตุน
ใบละจักบาท
อืมอันนี้แม่ไปใส่ตำบักฮวงแม่ตุนนี่แม่
หกสิบเก้าบาท
เป็นตาแสบแท้ จานแม่
เอาอันนี้มันเป็นตะตักน่ากินกินแซ่บนะคะ
ก็สิคักโพดอยู่ตัว
หรือว่า เอาไปไว้ตะตักกันประเดี๋ยวคือจะพอดีพอดีเลยเนาะอันละจักบาทเนาะ
อืม อะไรจักบาทอ่ะ
ร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้
เลอ
มันจะได้ถอยเกียกซะบ่
อันละอย่างอย่างละบ่ แพงเลยเหรอ
ทัพพีกลาง พระสี หนึ่งโหลร้อยโอ้โหลหนึ่ง
อืมเนาะ ตั้งบักหลายอันละสิบกว่าบาท
ก็แสดงว่าอันละ อันละสิบ เอาเขาเจ้าขายแยกบ่นอนนี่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 โหลหนึ่ง
อืม
นี่
นี่ร้อยกว่าบาท
อืม
อืม
พ่อซื้อเด้เนาะ
พอซื้อ
เขาเจ้าก็บ่
เป็นตาตักดีอยู่เนาะ
เขาเจ้าแยกอยู่เด้นี่เห็นบ่มันมีติดนี่
เท่าใด
สิบห้าบาทเอาหนูเอากันนะ
อ๋อ งามอยู่ตุนตาหักอยู่
อืม สีขาวเป็นไงเย็นคนราคา
อันนี้สิ น่าจะคนละราคามันใหญ่กว่ากัน
ยี่สิบบาทอืม
อืม อันนี้ยายหลีมีแล้วนี่มีแล้วแบบนี้
อืม เป็นสตั๊กกินแซ่บเลยเนาะ
แซ่บ
อืม
มันเป็นซุปเปอร์แวร์เนาะตุนเนาะ
แม่น
เป็นซุปเปอร์แวร์ หนาดี ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ โอ้นี่เขาจะขายเป็นโหลสิตุน
ใช่
นี่
อืม
พวกพวกนี้หลีไปซื้ออยู่โคราชอยู่ร้านสีไทย อันนี้ก็มีซื้อมาบักหลายเลย
อืม
แต่ว่าอยากได้เป็นโถที่บ้านล่ะเป็นโถแบบ
บ่มี
เป็นโถเข่าไหมตุน
บ่มี ห้าสิบ โอ้ยี่สิบบาท
งามแท้ตุน
งามงาม
อันนี้พาน
อันนี้จักบาท อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้จักบาทฮัน อันนี้ก็ยี่สิบ
นี่แม่ไปเฮ็ดพานไหว้ครูเด็กน้อยอนุบาลไหมเนาะ น้อยๆไปเฮ็ดพาน ไปใส่ขันบักเบงก็สิพอดีเด่นผู้เฒ่า เขาเจ้าก็บ่ใส่ดอกว่าจังซี่
โอ้ยสิเขามา มีแต่แนวเอา
อันคือตาหักแต่พี่น้องในท่านนี่หน่อย คือตาหักแท้ ตะเปาะตะแปะตะหักตะหัก อ่ะ อันนี้ออมสิน ออมสินอันนี้ไหไหเงินไหทองตัวนี้
จ้า
สิมีลายเดียวกันเบิดเด้อเนาะนี่เนาะอันคันเลือกคักๆเนาะ
บ่เด้หน่อย
บ่เด้มันคนละลายเด้พี่
เนี่ยมันมันมีคนละลายเด้
บ่อันนั้นใบน้อยใบใหญ่
เออใบหน่อยใบ
พี่อยากได้ใบกลางๆบ่
ใบใหญ่นี่
ลายเดียวกันเบิดเนาะ
ลายเดียว
อืม
จ้ะ
จักบาทละพี่
ร้อยแปดสิบห้า
เออเอาโลด
ร้อยกว่าบาท
พ่อได้อุ้มไปหันมานี่ เออไฟเท่ไหน
ไหน
ยวงค่ะ
ก็ได้
ยวงยี่สิบบาทค่ายเซ่แล้วว่า
เป็นตะซื้อไปไว้ที่ย่ำนั้นเฮาแล่นหา
เอ้ย นี่แนวใดพี่น้อง
เบิ่ง ย่ำนั้นเฮาแล่นหาว่าซั่น
แม่นหายากเนาะ
คืองามแต่ยายหลีจักบาทเพิ่นว่าชิ้นละจักบาทค่ะ
อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทอันหนึ่งไม่ไม่ไม่
สองอันนี่บ่ค่ะคือแต่ละอัน
อันนี้ห้าสิบห้า อันนี้เจ็ดสิบห้า
เนาะจะมันงามเนาะ
โอ้ยไปเปลี่ยนก่อน
ใส่ผลไม้ หนึ่งหนึ่งชิ้นยี่สิบบาท
เอออันนี้สิบบาทต่อหนึ่งชิ้นบ่น
เอาเอาแต่ตายว่าล่ะ
นั่นล่ะ
เข็มใหญ่ตัวนี้ตุน
เข็มเข็มก้น
เออ
มีทุก
ทอง
ก็จังว่าหนูว่าแง่สำหรับอัน
ยิบหยังก็ได้เนาะ
ห้อยดอกสะแบงห้อยนั่นห้อยนี่งีบ
อ่า เอามาให้ยายหลีจักอันแน่หน่อย
มาเอาสองอัน พอก็สิเอาอันหนึงอันละสิบบาท
เออเพราะว่าเสียถ้าเฮาไปเย็บหอดเย็บมวยเฮาเนาะตุนเนาะ
เออแมน
อืม จ้ะ
ของหนูสามสิบแล้วเด้อบาทน้ำเยลี
ไม่เอาคือกันนะ
เออ นั่น มันดีสนอ
นี่หาโอ้ย
อืม
บ่เอาได้บ่ยายหลี
ใจ
ที่ก็เป็นตะมัน
พี่น้อยละพี่เป็นก่อ เย็บ
ได้ไม่อืดได้ไม่อืด
ได้มีอยู่อยู่เฮียนแต่ว่าหมายถึงว่าคันเจ้าสิเอาไป
อืม อืม
เอาไปเย็บ ติบเข่าเย็บหัวเย็บมวยเฮาหนาหน่อย
อืม
จ้ะ
มันเป็นได้วีน้ำใส่อยู่
เออนี่ได้สิได้ดีอยู่
ได้อีหยัง โอ้เส้นใหญ่ตัวนี้ยายหลี
ก็สำหรับนี่แหละสำหรับอันเข็มที่เฮา ใส่
สิบห้าบาทไป
เอาใกล้สิฮอดนี่แหละเด้เนี่ยตุน
เอาไปหอยสงกรานต์สิบห้าบาทหอยพ่อเฮา
เออเอาเตรียมไว้บ่เฮา ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเด้
เดี๋ยวเฮาสิมาไหมจังได้มาดู
ปาดคืองามแต่ว่า
มีไฟพร้อมเพิ่นว่า
ใส่เปิดจังได
จักแล้ว
ไฟ
เอาเอามาให้นางแบบใส่เบิ่งกันนะ
โอ้หนูเบิ่งเพิ่นสิเปิดไฟแม่นอีหลี
ฮะ ใส่
แต่ละเปิดกัน ตายบ่บัด
ดึงเหนือก่อน
ไม่เสียไฟเลย
โอ้ตาย
โอ้ยแต่
อืม
โอ
กด้ สวิตช์ตึบมีหลายจังหวะ
โอ้
นี่ก็สิมีคือกันบ่
นิ่งก็ได้
นี่บ่มีนี่มันบ่มีโอ้มีอยู่
บ่
นี่นี่
คันมีตัวขาวๆแม่น
นี่มีกล่องอยู่นี่
ตอนเขาต้องดึงดึงตัวกันเหนือก่อน
อ่า
เปิดไฟได้เลยดอกไม้ไปเดินแฟชั่นกลางคืนเฮาเหลี่ยมยุบเลย
กด